สวัสดีครับ วันนี้พบกับซีรีส์ Python Pattern Programming นะครับ วันนี้มาสร้างเป็นดอกจันนะครับ Pattern เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาตารางออกให้ดูนะครับ ก็ ต่อจากคลิปที่แล้วผมทำเป็นรูปหัวใจนะครับ เอาตัวดอกจันตัวนี้มาเรียงเป็น pattern รูปหัวใจ และในคลิปนี้ก็คล้ายๆกันนะเอาตัวดอกจันมา ร้อยเรียงเป็น pattern สามเหลี่ยม เดี๋ยวผมเอาตารางกลับมานะครับ ในคลิปนี้จะมีการรับค่า input เข้ามาด้วย ซึ่ง input จะไปกำหนดแถวของ row และ column นะครับ อันนี้เช่นเดิมเลยนะแนวตั้งผมเรียกว่า row และแนวนอนผมจะเรียกว่า column นะครับ จำนวน row และจำนวน column จะขึ้นอยู่กับค่าที่ผู้ใช้ input เข้ามานะครับ อย่างในกรณีนี้ผมยกตัวอย่างมาคือ 5 สมมุติว่าผู้ใช้ป้อนเลข 5 เข้ามา row จะต้อง มีจำนวนทั้งหมด 5 แถวนะครับ โดยเริ่มนับจาก 0 นั่นเอง 0 1 2 3 4 แบบนี้นะครับ เริ่มนับที่ 0 และสิ้นสุดที่ 4 มีทั้งหมด 5 แถวนะครับ ในด้านของ row และในด้านของ column ก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นนับที่ 0 1 2 3 4 แบบนี้ครับ สมมติว่าผู้ใช้ป้อนค่ามาเป็นเลข 6 นะครับ ตรงนี้ก็จะต้องเพิ่มเข้าไปเป็น 5 นะครับ row ก็ต้องเพิ่มมาเป็น 5 แบบนี้นะครับ ผมมาที่ editor นะครับ ผมสร้างตัวแปรชื่อว่า n แล้วก็รับค่า input เข้ามา แบบนี้ครับจำไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากรับค่า input เป็น integer เราต้องแปลงก่อน ไม่งั้นอาจเกิด error ขึ้นได้ จากนั้นต่อมาผมจะสร้าง for นะโดยตัวนับชื่อว่า row in range ให้เริ่มต้นที่ 0 และสิ้นสุดที่ n นะครับ แล้วก็ด้านใน for row ผมจะมี for ชื่อว่า column ใช้ตัวย่อเป็น col in range ให้เริ่มนับที่ 0 และสิ้นสุดที่ n นะจะสังเกตเห็นว่าเงื่อนไขการ loop นะครับของ for row และ for column เนี่ยจะเป็นเงื่อนไขเดียวกัน เหตุผลก็เพราะรูปนี้เลยนะครับจำนวน row และจำนวน column มีค่าเท่ากันนะครับ โอเค การที่เราจะแสดงผลรูปดอกจันให้กลายเป็น pattern ต่างๆ ได้ เราจะต้องมีเงื่อนไขนะครับ แต่ละรูปก็มีเงื่อนไขแตกต่างกันไปนะครับ โดยผมจะใช้ if แบบนี้ จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขก่อน เงื่อนไขผมจะใช้เทคนิคการแบ่งเป็น part ๆไปนะครับ part แรกนะครับก็คือใน row ที่ 0 จะ ต้องแสดงดอกจันออกมาทุกๆคอลัมน์นะครับ เงื่อนไขที่2นะครับ ในคอลัมน์ที่ 4 จะต้องแสดงดอกจันออกมาทุกๆแถว row และเงื่อนไขสุดท้ายนะครับก็คือให้แสดงผลออกมาหาก row และ column มีค่าเท่ากันนะครับ คลิปนี้มีเงื่อนไขอยู่ทั้งหมด 3 part นะครับ ก็ทีนี้เรามาวิเคราะห์เงื่อนไข part แรกกันนะครับ ก็คือแถวนี้ใน row ที่ 0 คอลัมน์ทุกตัวจะต้องแสดงดอกจันออกมานะครับ เห็นไหมครับ ฉะนั้นเงื่อนไขแรกง่ายๆเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่า row เท่ากับ 0 ก็ให้แสดงดอกจันออกมาทุกคอลัมน์เลยนะ ก็มาที่ editor นะครับ if ผมก็ใส่ไป row เท่ากับเท่ากับ 0 แบบนี้ ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขนี้ผ่าน ก็ให้แสดงดอกจันออกมา แต่ว่าอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะครับ ยังมีอีก 2 เงื่อนไข โดยผมจะเชื่อมเงื่อนไขทุกตัวเข้าด้วยกัน โดยผมจะใช้ logic operator ชื่อว่า or เดี๋ยวมาดูเงื่อนไข part ที่ 2 กันนะครับ เงื่อนไข part ที่ 2 ก็คือตัวนี้ในคอลัมน์สุดท้ายนะครับ ก็คือคอลัมน์ n ลบ1ถ้าเกิดว่าเป็นคอลัมน์สุดท้ายก็คือให้แสดงดอกจันทั้งแถวเลย เป็นแนวตั้งนะครับ ก็คือทุกๆ row ก็ผมจะใช้ถ้าเกิดว่าคอลัมน์ผมจะทำแบบนี้นะครับ เท่ากับ n ลบ1นะครับทำไมต้อง n ลบ1 n ลบ1ก็คือคอลัมน์สุดท้ายที่ผู้ใช้ป้อนนั่นเองนะครับ สมมุติว่า n นะมีค่าเท่ากับ 5 n ลบ1ก็ต้องมีค่าเท่ากับ 4 นะครับ ถ้าเกิดว่า n เท่ากับ 6 n ลบ1ก็ต้องมีค่าเท่ากับ 5 นั่นเองนะครับ ซึ่งเลข 4 กับเลข 5 เนี่ย มันคือคอลัมน์สุดท้ายนะครับ โอเค มาที่ editor จากนั้นก็เติมลงไปเลยนะครับ ผมใช้ว่าคอลัมน์เท่ากับเท่ากับ n ลบ1แบบนี้ครับ จากนั้นผมก็ใช้ logic operator or อีกอันหนึ่ง อันนี้คือเงื่อนไขสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เงื่อนไขสุดท้ายก็คือตรงนี้ครับ เรามาใช้การสังเกตกันดีกว่าครับ ในเงื่อนไข part สุดท้าย สมมุติว่า row เท่ากับ 0 ในคอลัมน์ที่ถูกแสดงดอกจันลงไปก็คือคอลัมน์ที่ 0 นะครับ ใน row ที่ 1 คอลัมน์ที่ถูกแสดงดอกจันลงไปคือคอลัมน์ที่ 1 ใน row ที่ 2 คอลัมน์ที่ถูกแสดงลงไปก็คือคอลัมน์ที่ 2 นั่นเองครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ จนถึง row สุดท้ายคอลัมน์สุดท้ายนะครับ จะสังเกตดูว่าใน row ที่ 4 คอลัมน์ที่ถูกแสดงดอกจันลงไปคือคอลัมน์ที่ 4 นั่นเองครับ ดังนั้นทีนี้เรามาดูกันว่าเลขของ row และเลขของคอลัมน์น่ะมันสัมพันธ์กันยังไง ก็คือมันเท่ากันนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขสุดท้ายก็คือถ้าเกิดว่า row เท่ากับคอลัมน์จะต้องแสดงตัวดอกจันลงไปนะครับ ก็มาที่ editor นะครับ ตรงนี้เราก็เติมเข้าไป row เท่ากับเท่ากับคอลัมน์แบบนี้นะครับ เงื่อนไขครบ 3 part แล้วนะผมก็ตบบรรทัดลงแล้วก็ให้ print star นะครับ หรือว่าดอกจัน ทีนี้ผมก็ให้ print ไปทางแนวนอนโดยใช้ฟังก์ชัน end นะครับ ประมาณนี้ และถ้าเกิดว่าไม่ผ่านเงื่อนไขใดสักเงื่อนไขนะครับ ผมก็ให้ print แบบนี้ครับ ก็คือ print ค่า space bar เปล่าๆนะครับ คือว่าถ้าเกิดว่าเงื่อนไขไม่ผ่านสักข้อเลยนะครับ ให้แสดงช่องว่างแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ ทีนี้ทุกๆ ครั้งที่ลูปคอลัมน์เสร็จนะครับ ผมก็ให้ print ค่าว่างๆอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นการตบบรรทัดนะ โอเคครับ ประมาณนี้ จากนั้นกด run ครับ ผมใส่ 5 เข้าไป ปั๊บ เห็นไหมครับ ก็จะแสดงตามที่เราต้องการเลยนะครับ ผมรันใหม่นะครับ ลองใส่ 6 เข้าไปดู ประมาณนี้นะครับ ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าโค้ดแต่ละบรรทัดทำงานยังไง ในแต่ละรอบเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอเคครับ มาดูการทำงานของโปรแกรมเรากันนะครับ ผมแบ่งออกเป็น 2 หน้าจอแบบนี้นะครับ สมมุติว่า Input รับมา 5 นะครับ ก็คือการทำงานของบรรทัดที่ 1 นั่นเองนะครับ รับค่า Input เข้ามา แล้วก็จะมี for loop นะครับ โดยมีตัวแปร row เป็นตัวนับ ด้านในก็จะมี for อีกชั้นหนึ่งนะครับ ในรอบแรก row กับ column จะมีค่าเป็น 0 มาเจอเงื่อนไขแรกก็คือเป็นเงื่อนไขแรกนะครับ ก็คือถูกต้องก็ให้แสดงดอกจันต่อมานะครับ row มีค่าเป็น 0 เช่นเดิมนะครับ แต่คอลัมน์เพิ่มค่าเป็น 1 แล้ว ตลอดการลูปนี้นะครับ คอลัมน์นะครับ จะลูปไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อาจจะไม่ตรงเงื่อนไขนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า row ยังไงก็ยังเป็น 0 เช่นเดิม เพราะว่า for ตัวนี้ยังทำงานไม่เสร็จ ดังนั้น row จะมีค่าเป็น 0 ตลอดเลยนะครับ แม้ว่าคอลัมน์ตัวนี้จะทำงานไปเรื่อยๆ เพิ่มค่าไปเรื่อยๆ จนถึงค่า n นะครับ ดังนั้นใน row ที่ 0 นะครับ จะถูกแสดงดอกจันลงไปทุกคอลัมน์แบบนี้ครับ ผมวาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ต่อมาหลังจากที่ทำงาน loop call เสร็จแล้วนะครับ ก็ตบบรรทัดลงก็คือมาใน row ที่ 1 ต่อไปเลยนะครับ ในรอบนี้ row มีค่าเท่ากับ 1 คอลัมน์มีค่าเท่ากับ 0 นะครับ มาเช็คดูว่าตรงเงื่อนไขไหนบ้าง row เท่ากับ 0 ไหม ไม่ใช่นะครับ 0 เท่ากับ n ลบ1ไหม ก็ไม่ใช่นะครับ ก็หมายความว่า 0 เท่ากับ 4 ไหม ไม่ใช่นะครับ row เท่ากับคอลัมน์ไหม 1 เท่ากับ 0 ไหม ก็ไม่ใช่นะครับ ก็ให้แสดงค่าเปล่าๆลงไปอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับ ยังไม่จบ loop call นะ ก็ row จะเท่ากับ 1 คอลัมน์จะเท่ากับ 2 แล้วครับ รอบนี้ row เป็น 0 ไหม row เป็น 1 ผิดนะครับ คอลัมน์ เท่ากับ n ลบ1ไหมผิดนะครับ แต่ทีนี้ row ในรอบนี้คือ 1 ที่บอกไปแล้วนะครับ และในรอบนี้คอลัมน์ก็เป็น 1 ดังนั้นเงื่อนไขนี้ถูกต้องนะครับ ก็ให้แสดงดอกจันลงไปนะครับ มันก็คือการไล่ตัวเลขไปแบบนี้แหละครับ for row จะไม่เพิ่มค่าตราบใดที่ for col ยังทำงานไม่จบนะครับ ถ้าเกิดว่า for col ทำงานจบแล้วก็ให้ตบบรรทัดลงและเพิ่มค่า row loop แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงค่า n นะครับ ประมาณนี้ครับ ผมไม่เขียนให้ดูทั้งหมดนะครับ เพราะว่าคลิปยาวเนี่ยถ้าทำผมคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจที่แสดงตัวอย่างการทำงานโค้ดแต่ละรอบให้ดูผมไม่ได้ทำให้ดูทั้งหมดนะครับ เพราะว่าคือถ้าเกิดว่าผมไล่ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยคือคลิปยาวแน่นอน ก็ลองไปฝึกไล่เลขกันดูด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดไม่เข้าใจในส่วนไหนก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคลิปผมมันยังไม่ดีพอ ฝากกด Dislike แล้วก็มาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ว่าต้องปรับปรุงตรงไหน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ